สถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา ติดต่อคณะผู้จัดทำรายการ โทรศัพท์ 0819153786 ต่อไปนี้เสนอรายการ บทความพิเศษ โดย อาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับท่านพี่น้องผู้ฟังที่เคารพและรักยิ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่สนใจเรื่องราวของศาสนาเพื่อสร้างความรู้และนำมาด้วยการปฏิบัติอันถูกต้อง และจะส่อผลแห่งการตอบแทนที่ครบถ้วนสมบูรณ์จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและเป็นการสร้างผลกำไรของการดำรงชีพ โดยเฉพาะสองโลกนะครับโลกนี้ดุนยาโลกหน้าคืออาคิเราะห์ งานทั้งหมดนะครับสำหรับคนมุสลิมนั้น ต้องสองโลกนะครับไม่ใช่เพื่อโลกเดียว ถ้าเพื่อโลกเดียวนี่ขาดทุนนะครับ งานสองโลกก็คือ โลกนี้ก็ได้ค่าตอบแทนอยู่บ้างประปรายแต่อย่าไปมุ่งหวังตรงนั้นจนเกินไปนักจนกระทั่งกลายเป็นหลักว่าถ้าไม่ได้ค่าตอบแทนก็เลิกไป ก็จะเสียหายนะครับ ดังนั้นงานในเรื่องของศาสนานั้นในโลกนี้ อาจจะได้รับผลตอบแทนบ้างนะครับก็ไม่ปฏิเสธแล้วก็ไม่เรียกร้อง พอควรนะครับ แต่หลักๆก็คือโลกหน้านะครับ โลกหน้าที่อัลลอฮ์จะทรงตอบแทนให้มากกว่านี้โดยเฉพาะจะเริ่มหลังจากจบชีวิตลงไปแล้วก็จะได้รับ ผลตอบแทนอันนั้นนะครับขณะที่อยู่ในความเดียวดายฝังอยู่ในหลุมนะครับผลตอบแทนก็จะเกิดขึ้น อย่างน้อยนะครับ การทุกข์ทรมานลงโทษในหลุมศพนั้นก็ จะไม่เกิดขึ้นหรือเบาบางลงไปนะครับอันนี้คือข้อต่างนะครับซึ่งไม่เหมือนกับคนไม่มีโลกหน้านะครับไม่มีปรโลกเขาก็จะมุ่งหวังแต่เพียงโลกนี้สำรายเมื่อไม่ได้ตามความมุ่งหวังก็จะเอะอะโวยวายนะครับ สติเตลิดนะครับอันนี้ก็เป็น ส่วนของผู้ที่ไม่สามารถจะควบคุมจิตใจของตนด้วยหลักธรรมคำสอนนะครับ เราก็มาดูถึงเรื่องการถือศีลอดนะครับ ว่า หลายคนบอกแม่ทำไมมัน โหดเหลือเกินอากาศร้อนๆอย่างเนี้ยเราเพียงอดอาหารแต่ อดน้ำไม่ จะดื่มน้ำบ้างไม่ได้หรือ ไม่ใช่ครับอันนั้นเป็นความเข้าใจผิด แล้วก็เป็นความศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้าจริงๆนะครับเพราะอดก็ต้องอดจริง จะรับสายตาของคนก็ยังอดอยู่นั่นแหละครับถ้ายังไม่ถูก อนุญาตด้วยเวลาที่อนุญาตคือยามอาทิตย์ ตกดินมาถึงก็อนุญาตนะครับ ซึ่งการถือศีลอดนี้ ไม่ใช่ว่าเพิ่งจะมามีในยุคที่นบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม อพยพจากมักกะห์มาสู่มะดีนะห์เพราะการถือศีลอดนั้น เดิมแรกนั้นมีมาอยู่แล้วนะครับเหมือนกับในอายะห์อัลกุรอานที่บอกว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูกุติบะอะลัยกุมุสซิยามุกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกับลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเรียกร้องผู้ศรัทธาว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานูโอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายเอ๋ย กุติบะอะลัยกุมุสซิยามได้ถูกกำหนดแล้วนะครับเหนือพวกท่าน ซึ่งการถือศีลอดอัสซิยามแปลว่าการถือศีลอด งดทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยชินแต่ชั่วระยะนะครับไม่ใช่งดตลอดชีวิตงดทั้งวันทั้งคืนไม่ใช่นะครับ ถือว่าเป็นการลดหย่อนแล้วนะครับกะมากุติบะอะลัลลซีนะมินกอบลิกุมละอัลละกุมตัตตะกูนซึ่ง การถือศีลอดได้ถูกกำหนดเนี่ยเช่นเดียวกันกับที่เคยได้มีกำหนดให้กับประชาชาติก่อนๆพวกเจ้าทั้งหลายมาแล้วเพราะฉะนั้นก่อนจากยุคของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีการถือศีลอดกันมาก่อนแล้วแต่ว่าระบบของการถือศีลอดนั้นไม่ใช่การถือศีลอดอย่างกับที่เรา ใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับอย่างกับเช่นในยุคต้นๆนะครับของ อิสลามเมื่อถูกกำหนดการถือศีลอดนั้น ท่านนบีเองก็ได้อพยพมา ที่มะดีนะห์ก็พบว่า บะนูอิสราเอลหรือชาวยิวทั้งหลายนั้นชาวยิวทั้งหลายนั้นถือศีลอดวันอาชูรอกันอยู่ก็แสดงว่า ในกลุ่มชนนั้นรู้จักการถือศีลอดกันอยู่แล้วท่านนบีก็บอกว่าจะถือศีลอดด้วยเพราะว่า มีความใกล้ชิดกับมูซายิ่งกว่าพวกยะฮูดีเสียอีกนะครับ แต่พอต่อมานะครับ เมื่อการถือศีลอดเดือนรอมฎอนถูกบัญญัติ ในตอนต้นๆของ การอพยพนั้นผู้คนก็ตามนบีนะครับให้ความสนใจมากกับการถือศีลอดวันอาชูรอแต่พอการกำหนดการถือศีลอดเดือนรอมฎอนมาถึงก็ การให้น้ำหนักของการถือศีลอดเดือน วันอาชูรอก็เบาบางลงไปก็มุ่งมาที่การถือศีลอดในเดือนรอมฎอน เขาถือศีลอดกันจริงจังมากและบัญญัติก็ ถือทั้งยามกลางวันและยามค่ำคืนนะครับโอ้โหมันจะหนักขนาดไหนเนี่ย แล้วทานกันตอนไหนดื่มกันตอนไหนก็ตอนช่วงตะเข็บวันกับคืนไง พอดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าก็เริ่มรับประทานเริ่มดื่ม ระยะหนึ่งพอหมดช่วงก็ต้องถือศีลอดต่อนะครับ ซึ่งมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ ในครอบครัว โดยเฉพาะสามีภรรยา ก็ไม่สามารถจะระงับยับยั้งได้ในเรื่องของเพศนะครับก็เลยเกิดเรื่องขึ้น อัลลอฮ์ก็ส่งเมตตา แล้วก็อนุโลมให้ว่าเอาอย่างนั้น ก็ไม่ต้องถือศีลอด หลังจากดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้วก็ให้เริ่มรับประทานได้ทำกิจกรรมอะไรต่ออะไรได้ในเรื่องของสามีภรรยาจนกระทั่ง รุ่งอรุณของวันถัดไป ดังนั้นก็เป็นการลดหย่อนแล้วก็เบาบาง ลงไปนะครับ ซึ่งตรงนี้ อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ว่าอุฮิลละละกุมไลละตัสซิยาม เราก็ได้อนุมัติให้พวกเจ้าทั้งหลายในค่ำคืนของการถือศีลอดเดือนรอมฎอนนะครับอัรรอฟะซุอิลานิซาอิกุม ที่จะเข้าสู่สภาวะปกติฉันสามีภรรยามีการ เพศสัมพันธ์กันได้นะครับ ฮุนนะลิบาซุลละกุมวะอันตุมลิบาซุลละฮุนนะเพราะว่า พวกนางเหล่านั้นก็เหมือน เครื่องนุ่งห่ม ให้กับพวกท่านและพวกท่านก็ เหมือนกับเครื่องนุ่งห่มให้กับพวกนางก็สามีภรรยานั้นต้องใกล้ชิดกันให้ความอบอุ่นซึ่งกันและกันนะครับก็เหมือนกับเครื่องนุ่งห่มอัลลอฮ์เปรียบเทียบอย่างนั้นนะครับก็ไม่สามารถจะงดได้ตลอดทั้งวันตลอดทั้งคืนตลอดเดือนนะครับก็เลยอนุญาต โดยบอกว่า อาลิมัลลอฮุอันนะกุมอัลลอฮ์ทรงทราบดีว่าพวกท่านทั้งหลายนั้นกุนตุมตักตานูนะอัมฟุสกุมฟะตาบะอะลัยกุมวะอาฟาอังกุม พวกเจ้าทั้งหลายนั้นต้อง มีความยุ่งยากลำบากหรือบางครั้งก็อาธรรมตนเองนะครับไม่สามารถจะทำตามกฎกติกานั้นได้เนื่องจากอารมณ์เพศรุนแรงนั่นเอง อัลลอฮ์ก็บอกว่าฟาตาบะอะลัยกุมวะอาฟาอังกุมได้ทรงยก ประเด็นของการถือศีลอดในยามค่ำคืนนั้นไปก็อนุญาตฟัลอานะบาชิรูฮุนนะ ดังนั้นในยามค่ำคืนก็ไปอยู่ร่วมกับนางฉันสามีภรรยาและมีเพศสัมพันธ์กันได้วับตะกูมากะตะบัลลอฮุละกุม และ แสวงหาสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ ทรง กำหนดให้กับพวกท่านก็คือแสวงหาในเรื่องของบุตรในเรื่องของความสุขในเรื่องของ ความ ตอบสนองต่อเรื่องของสัมพันธ์เพศวัชรบู วะกูลูวัชรบู จง รับประทานและดื่มนะครับ ฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลค็อยตุลอับยะดุมินัลค็อยติลอัสวะดิมินัลฟัจร จนกระทั่ง รุ่งอรุณนะครับแปลสั้นๆ ซึ่งในเรื่องนี้ก็เคยได้รับฟังเรื่องขำๆนะครับ ว่ามีชาวแอฟริกาอ่านถึงตรงนี้ก็ ทำอย่างไรครับ ก็ไปเอาด้าย สองเส้นมาด้ายดำกับด้ายขาวเพราะในอัลกุรอานบอกว่าคอยตุลอับยัดวะคอยตุลอัสวัดฮัตตายะตะบัยยะนะละกุมุลคอยตุลอับยะดุมินัลคอยติลอัสวะดิ โดยอ่านไม่จบนะครับมินัลฟัจรี เอาด้ายสองเส้นมาวางคู่กัน ก็รับประทานไปเรื่อยจนกว่าว่าจะมองแยกออกด้วยความสว่างของดวงอาทิตย์ขึ้นว่าอันไหนด้ายดำด้ายขาวกว่าจะเห็นก็พอดีแดดออกพอดีแหละครับ <laughs> อันนี้เป็นความเข้าใจผิดนะครับก็หมายถึงรุ่งอรุณนั่นเองไม่ใช่เอาด้ายมาเทียบกันนะครับ แสงขาวกับแสงดำก็คือแสงของรุ่งอรุณกับแสงของกลางคืน สภาวะของกลางคืนก็หมดไปนะครับเพราะว่ารุ่งอรุณนั้นจะมีแสงขาวปรากฏขึ้นมานะครับทางด้านทิศ ตะวันออกนะครับ ก็ให้งดจากการรับประทานอันนี้ก็เป็นการบอกแจ้งระยะเวลาของการถือศีลอดแล้วก็ไม่ใช่เป็นความทุกข์ทรมานให้ลำบากนะครับด้วยการถือศีลอดนั้นนะครับเป็นการฝึกเป็นการสอนเป็นการทำให้มนุษย์รู้สึกนะครับเพราะว่าจริงๆครับ ในหมู่ของมนุษย์นั้นนะครับมีหลายประเภทมีหลายระดับนะครับ บางประเภทนี่ ไม่มีความทุกข์เลยนะครับ อยากได้เดือนก็เอาเดือนอยากได้ดาวก็เอาดาวอยากอะไรก็หมดละครับมีทุกสิ่งอยู่ในมือ คนพวกนี้ไม่มีความรู้สึกสะทกสะท้านทุกข์ร้อนไม่รู้ร้อนรู้หนาวละครับเพราะ มีความพร้อมอยู่หมดทุกสิ่งทุกอย่างนะครับแต่คนอีกพวกหนึ่งนะครับ คนอีกพวกหนึ่งที่ยากไร้แสนเข็ญลำบากทุกข์ยากในการดำรงชีพคนพวกนี้ต้องการความเกื้อกูลครับต้องการความเผื่อแผ่ครับแล้วใครจะรู้ได้ครับ นอกจากคนที่ตกทุกข์ได้ยากก็จะรู้สึกว่าอ๋อ ความทุกข์ยากมัน แสนเข็ญอย่างนี้ ก็จะมีจิตใจที่อ่อนมีจิตใจที่กว้างมีจิตใจที่ หยิบยื่นมากขึ้นนะครับ ตรงนี้แหละครับอิสลามจึงบัญญัติให้มีการถือศีลอด เพราะว่าการถือศีลอดนั้นจะต้องงดเหมือนกันหมดนะครับไม่ใช่คนจนงดได้เพราะไม่มีจะกินแต่คนรวยนั้นไม่ต้องงดนะครับ ก็เอาเปรียบ ไม่ใช่ครับ ต้องงดเหมือนกันหมดนะครับ ก็ทำให้ชีวิตที่เคยฟุ้งเฟ้อเคยสุขสำราญก็ต้องอดต้องหิวต้องลำบากต้องขาดแคลน ในเรื่องของการตอบสนองอารมณ์ใคร่นะครับก็จะรู้สึก และอีกประการหนึ่งก็คือบางทีอารมณ์ของคนนั้น อะไรมันก็มาง้างไม่อยู่ครับแต่ด้วยการถือศีลอดนั้นมันจะไปยับยั้งได้ครับทำให้ความเหี้ยมโหดความรุนแรงความร้ายกาจนั้นหายลงได้อันนี้ก็เบื้องหลังของการถือศีลอดนะครับเพราะฉะนั้นอัลลอฮ์จึงกำหนดให้มีการถือศีลอดเพื่อให้เป็นข้อคิดเตือนสติสำหรับคนบางประเภทบางกลุ่มจะได้มีจิตสำนึกและโดยเฉพาะผู้ที่มีฐานะจะได้ มองไปเห็นคนอีกกลุ่มหนึ่งที่กำลังตกทุกข์ได้ยากที่ต้องการพึ่งพาอาศัยที่ต้องการน้ำใจจากพวกเขาก็จะได้มาซึ่งการ ค้ำประกันสังคมตรงนี้ด้วยนะครับฝ่ายหนึ่งที่แข็งแรงก็ไปค้ำฝ่ายหนึ่งที่ย่ำแย่ให้มี ความ สุขให้มีความจำเริญให้มีความ แข็งแกร่งขึ้นมาด้วยการดำรงชีพเพราะอาศัยซึ่งกันและกันดังนั้นการถือศีลอดก็เป็นบท สั่งบทสอนบทอบรมได้อย่างดีนะครับแต่ไม่ใช่ ถือศีลอดไปก็เห็นเขาถือก็ถืออยากจะถือนะครับพอถือแล้วก็ไม่ได้มีจิตสำนึกอะไรเกิดขึ้นนะครับมันไม่ใช่นะครับก็จะต้อง มีจิตสำนึกเมื่อเกิดขึ้นกับตนเองก็คิดยาวไปถึงผู้อื่นนะครับก็จะทำให้สภาวะทุกสิ่งทุกอย่างนั้นลดลงนะครับจากที่เคย เหิมเกิม เคยทนงเคยตอบสนองก็รู้สึกได้นะครับด้วยขอบเขตของศาสนาตรงนี้ดังนั้นพี่น้องครับ บัญญัติของอิสลามในแต่ละส่วนนั้นมีเบื้องหลังมีเคล็ดลับทั้งหมดนะครับแต่บางทีเราไปล้วงลึกเอามาไม่ได้ก็มองข้ามและบางครั้งก็ไม่ได้ให้น้ำหนักนะครับเราต้องศึกษาให้ดีแล้วก็ค้นหาให้ดีก็จะพบนะครับในเรื่องเหตุผลที่ทำไมศาสนาใช้ให้ทำอย่างนี้ทำไมศาสนาใช้ให้ทำอย่างนั้นแล้วก็ไม่ใช่เป็นเรื่องหนักเพราะอัลลอฮ์ก็บอกแล้วว่าลายุคัลลิฟุลลอฮุนัฟซันอิลลาวุสอาฮาอัลลอฮ์จะไม่ทรงใช้ ชีวิตหนึ่งชีวิตใดคนหนึ่งคนใดนอกจากที่เขาสามารถจะกระทำแต่ยังไม่ทันจะปฏิบัติยังไม่ทันจะดำเนินการก็ตีโพยตีพายหนักไปไม่ไหวแล้วรุนแรงอะไรในทำนองนั้นนะครับมันไม่ใช่ครับแต่กลับ เป็นเรื่องเบื้องหลังที่พระผู้เป็นเจ้าทรงรอบรู้ดียิ่งและทุกคนก็ควรจะใคร่ครวญตามแล้วก็คิดตามเพื่อที่จะปฏิบัติด้วยความมีน้ำหนักด้วยความศรัทธาด้วยการมุ่งหวังค่าตอบแทนจากพระองค์ว่าที่ได้กระทำไปนั้นทำเพื่อพระองค์ทำเนื่องจากตามคำสั่งของพระองค์ทำเนื่องจากหลักการที่พระองค์ได้บัญญัติและ ในฐานะที่เป็นมุสลิมนั่นก็คือผู้ที่ยอมรับแล้วก็อีหม่านเชื่อตามก็ได้ปฏิบัตินะครับเมื่อเป็นเช่นนั้นได้ภาคผลก็จะ นำมาสู่ตัวท่านนะครับไม่มีใครมาแบ่งมาแย่งเอาไปได้นะครับอัลลอฮ์ทรงรู้อัลลอฮ์ทรงเมตตาและทรงมีเจ้าหน้าที่บันทึกนะครับแต่ละส่วนก็จะถูกเก็บไว้ณที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็จะได้รับหรือผู้ที่ปฏิบัติตามครบถ้วนก็จะได้รับตรงข้ามถ้าฝ่าฝืนก็จะถูกลงโทษนะครับและให้ตระหนักเสมอว่ามุสลิมนั้นก็คือผู้ที่ต้องปฏิบัติตามทำตามหลักเกณฑ์ของอิสลามอย่างสม่ำเสมอจนสุดความสามารถนะครับในวันนี้ก็คงจะสมควรกับเวลาอีกแล้วนะครับก็ต้องจากลาไปก่อนวะบิลลาฮิตเตาฟีกวัลฮิดายะห์วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์อับดุลฆอนี บุญมาเลิศ ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม คลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา สื่อบริการสาธารณะ สื่อที่ไม่มีโฆษณา
วิทยุเสียงอิสลาม ขอเชิญรับชมรายการย้อนหลังได้ที่ YouTube ค้นหารายการโดยพิมพ์คำว่า Muslim on Air